จริงๆสายฟ้าเนี่ยใช้ Mango มามากกว่าสิบปีนะครับพี่เล็กเรารู้จักกันมานานมาก ERP เนี่ยมันคือรากของกระบวนการคิดทั้งหมดเราเคยมีความคิดอย่างนี้เหมือนกันนะครับจริงๆแล้วเราทำธุรกิจเนี่ยมันก็หนีไม่ออกเรื่องกระบวนการควบคุมกระบวนการจัดการเริ่มต้นด้วยการวางแผนการจัดการทรัพยากรการลงมือทำการติดตามข้อมูลนะ follow up ว่าเป็นยังไงแล้วก็ย้อน process กลับไปเรื่องวางแผนใหม่งานที่พลาดว่าจะทำอะไรบ้างนะครับแต่สิ่งเหล่านี้แต่ก่อนมัน depend on คนเวลาเราบอกว่าบริษัทหนึ่งบริษัทขับเคลื่อนไปเราต้องการลูกน้องที่มีประสิทธิภาพแต่ลูกน้องที่มีประสิทธิภาพเนี่ยจริงๆแล้วคนคนหนึ่งเนี่ยครับมันไม่มีใครร้อยเปอร์เซ็นต์ตลอดนะครับรวมทั้งตัวเราอยู่เลยวันเวลาที่เรามีพลังวันเวลาที่เราถอยมีปัญหาอย่างอื่นเยอะแยะไปหมดนะฮะก็มันก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เวลา Mango เข้ามาเนี่ย Mango ช่วยอะไร ERP เนี่ยช่วยทำให้งานที่เราทำเนี่ยมันง่ายขึ้นมันง่ายขึ้นมันเร็วขึ้นสำคัญกว่านั้นสำหรับคนที่เป็นผู้บริหารที่นั่งอยู่ตรงนี้แล้วก็ทุกๆท่านด้วยนะครับผมคิดว่าสิ่งหนึ่งที่เวลาบริษัทมันขยายไปเรื่อยๆเนี่ยมีใครที่สามารถลงไปดูในทุกๆตัวด้วยตัวเองร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมครับ ไม่มีหรอกครับไม่มีใครไป follow up งานได้ละเอียดขนาดนั้นโดยปกติเราถามใครครับถามลูกน้องที่ดูแลโปรเจกต์นั้นๆลูกน้องชอบตอบไหมครับว่าโปรเจกต์ตัวเองมีปัญหาแม้กระทั่งตัวเราเองเวลาถามเราก็จะถามว่ามีปัญหาไหมใช่ไหมครับตอนนี้โปรเจกต์เดินเป็นปกติหรือเปล่ามีปัญหาหรือไม่สีหน้าเราตอนถามเป็นไงสีหน้าเรา bias อยู่แล้วแหละ bias เพราะว่าอยากได้ยินเขาว่าไม่มีปัญหา ใช่ไหมครับลูกน้องเวลาจะตอบก็กลัวเวลาตอบว่ามีปัญหาปุ๊บเจ้านายก็จะหน้าคว่ำกว่าเดิมนะครับก็จะไม่กล้าตอบว่ามีปัญหาเพราะฉะนั้นปัญหาก็จะถูกซ่อนเอาไว้จนถึงจุดหนึ่งที่มันเป็นจุดที่สุกงอมที่สุดแล้วมันโผล่มาแล้วมันมักจะแก้ไม่ค่อยได้สายฟ้าก็เคยเจอปัญหานั้นมาก่อนครับเราเคยเจอปัญหาพูดอย่างไม่อายเลยวัสดุใช้งานไปเรื่อยๆดูภาพใหญ่ๆถามที่ไรไม่เคยมีปัญหาเลยแต่ตึกทำไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือพื้นที่ทำงานประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่จำนวนอิฐที่ต้องใช้หมดไปแล้วจากงบประมาณถามมาตลอดไม่เคยมีปัญหามารู้ว่ามีปัญหาตอนมันหมดไปแล้วซึ่งน่าตกใจครับว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงมันเกิดแล้วจริงๆนะครับเมื่อก่อนหน้าที่ผมจะเจอพี่เล็กอะครับเราก็ตกใจแล้วบอกให้วิธีบริหารนี้มันคงไม่ใช่ละเราคงต้องหากลยุทธ์ในการเอา ERP ดึงออกมานะครับแล้วก็ใช้ประโยชน์มันให้สูงสุดนะครับ